วันนี้นะคะก็จะพาไปกินอาหารประเทศลาวกันค่ะ ร้านลาวแท้ๆในนิวยอร์กซิตี้นี่นะคะ มีร้านนี้ร้านเดียวเลยค่ะ ร้านนี้เขายังได้รางวัลมิชลินอีกนะคะ ของมันจะเป็นยังไงงั้น วันนี้นะคะห้ามพลาดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปลุยกันค่ะ
ก่อนที่เราจะพาไปร้านอาหารนั้นนะคะ เราก็จะพาไปชมแลนด์มาร์คใกล้ๆกับบริเวณร้านกันก่อนค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีตึก One World Trade Center นะคะ nine eleven Memorial Museum นะคะ แล้วก็ตึก Oculus ค่ะ One World Trade Center เนี่ยนะคะ ก็คือตึกที่เขาสร้างขึ้นมาทดแทนตึก Twin Tower ค่ะ หลังจากเหตุการณ์ nine eleven นะคะ ที่เครื่องบินเนี่ยชนตึกนะคะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูตรงนี้ตรงนี้นะคะก็คือ museum ของ nine one one ค่ะ เขาก็จะเล่าแบบพวกประวัติของการสร้างตรงนี้การเกิดเหตุถล่มหรือเหตุการณ์วันนั้นนะ
อีกที่หนึ่งที่ไม่อยากให้พลาดนะคะ ถ้ามาแถวนี้นี่ก็คือตึก Oculus ค่ะ เขาออกแบบมาได้สวยงามมาก งบประมาณการสร้างถึง สี่พัน ล้านเหรียญสหรัฐเลยค่ะ ถ้าใครมาก็อย่าลืมมาถ่ายรูปกันนะคะ
โอ้แล้วนี่ก็คือ Oculus ค่ะ นี่คือข้างในของตึก Oculus นะคะ ซึ่งสถาปัตยกรรมอันนี้คือแบบเท่มาก ๆ เลยอ่ะ
เดินมาจากบริเวณตึก World Trade ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เราก็มาหยุดกันที่ร้าน Khe-Yo แล้วล่ะค่ะ นี่ก็คือร้านอาหารลาวแท้ๆนะคะ ร้านเดียวในนิวยอร์กเขาได้รับรางวัลมิชลินด้วยนะ รับประกันความอร่อยแน่นอนค่ะ และอาหารที่เราสั่งมาในวันนี้นะคะ ก็จะมีส้มตำปลาแดกค่ะ แล้วก็มีลาบไก่ค่ะ นี่ แล้วก็เนื้อแดดเดียว แหนมข้าวทอดนะคะ มีไส้กรอก มีนกกระทาย่าง มีน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
แล้วก็คือในเมนูนะคะ จะบอกว่ามันมีความ mix กันระหว่างแบบไทย เวียดนาม ลาวนะคะ อยู่ในนั้น เราก็เลยดึงเลือกเฉพาะตัวที่เป็นอาหารแบบลาวแท้ๆนะคะ เอาไส้กรอกไก่เขาบอกว่าให้กินเหมือนคล้ายๆ กับเป็นผักแล้วก็เอาไส้กรอกแล้วก็ค่อยกินทีละคำอะค่ะ เหมือนแหนมเนืองเนี่ยคือนก
ยกขึ้นมาโชว์ยก
แต่ว่าอันเนี้ยแอบผิดหวังนิดนึงนะ ตอนแรกในรูปอะมันมีนกสามตัว <laughs> แต่ว่านกมันบินหนีไปเหลือนกตัวเดียว แต่ก็น่ากินมากเลยนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเขาเตือนเราก่อนจะสั่งนะเขาบอกว่าส้มตำเผ็ดนะจ๊ะ เอาไหมเขาบอกว่ารออะไรล่ะนี่
มีปลาแดกครับป่ะ
ไหน let me ดมก่อน yes ส้มตำแฮปปลาแดกแหนมข้าวทอด แต่ว่าเป็น coconut rice นะคะ ไม่เคยกินเหมือนกัน ของลาวแท้ๆก็จะต้องเป็นลาบที่มันจะต้องมาคู่กับซุปนะคะ เขาบอกว่าลาบลาวเนี่ยวิธีการกินลาบเนี่ย จะต้องมากับซุปที่มันเป็นแบบ sour soup อะค่ะ ได้เวลาชิมกันแล้วล่ะค่ะ นกอร่อย
อาหารโดยรวมเนี่ยนะคะ รสชาติจัดจ้านมากเลยค่ะ มีความคล้ายอาหารไทยนะคะ
ตำนิวยอร์กอะ
ส้มตำ โอ้ ปลาแดกมาก่อนเลยค่ะ ใช้ได้ ลาวแท้ว่ะ พี่หลี
รสชาติเนี่ยนะคะ ถึงมากเลยค่ะ เข้มข้นสุดๆ เมนูที่ห้ามพลาดเลยนะคะ เราสั่งกลับบ้านเลยนี่ก็คือน้ำจิ้มแจ่วที่ทำมาจากมะเขือยาวค่ะ กินกับข้าวเหนียวนี่มันแซ่บมากเลยนะคะ
อืมไป อาหารลาวแซ่บคักๆวันนี้นะคะ ก็กินไปทั้งหมดทั้งมวลเมื่อกี้ก็เยอะมาก รวมๆแล้วนะคะ อาหารลาวนะคะ ก็มีความใกล้เคียงกับอาหารไทย แต่ว่ามันออกไปทางเค็มนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ I love เอ็ม เอส จี <laughs> หนักท้องเลยเนี่ย